สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้ส่งงานนะครับกับ Toyota Revo 2020 นะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถมานะครับ daylight จะกวาดซ้ายขวานะครับ แบบ Audi Style นะครับ ไปดีครับ ตัวโคมเดิมนะครับจากของเดิมนะครับ ที่เป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector BI-VOX 8.1 Black Edition นะครับ พร้อมด้วยบลาดฟาสเทนรับประกัน 10 ปีนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ตัว Daylight Audi Style นะครับ จะเป็นไฟเลี้ยว Turn Running นะครับ ปิดเลี้ยวครับ เปิดต่ำครับ เปิดไฟต่ำนะครับ การทำงานของ Devil Eye จะตัดอัตโนมัตินะครับ ปิดไฟต่ำครับ นี่นะครับ ปิดไฟต่ำ Devil Eye ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ไฟต่ำครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถนะครับ เส้นคัทเอาท์คมๆนะครับ มีเส้น blue effect นะครับ กันแสงแยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับ สูงครับ ไฟสูงเปิดทีสว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ไอเต้ม